ฮัลโหล
ปู่คะนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพรเด้อ
ค่ะว่างแล้วเนาะปู่เนาะ
ก็ เจ้า ใจบุญพาโชค
ค่ะ
พารวยบุญพารวย
คนนำโชค
นำโชค
ค่ะ
มาแนวทางบ่
ค่ะมาในทางเหรอปู่
แนวทางเนี่ย
ได้ไปค่ะปู่ผีครูจันทร์บอกว่าในอีกบ่ปู่รอบนี้
โอ้ยเรา ก็มา เอาเห็ดมาให้นี่ละเอาเห็ดมาให้ เอาเจียงเห็ด
อืม
เจียงเห็ดเห็ดเห็ดมันมุ่นมุ่นเห็ดวันดอกมันมุ่นเลย
เฮ็ดเหรอติ
เออเจียงเห็ดหาดอก
เฮ็ดหาบ่เนาะ
หมอ เจ้าที่ว่าหมอนี่หมอเก้าว่าซั่นว่าหมอเก้า905 906คือเก่าแล้วเรา
โอ้ยเนี่ยสิซื้อได้ละปู่คือดัง
เออแต่ที่นี่ผมต้องตอนนี้ต้องว่า92ล่างเนี่ย
เดี๋ยวเด้อค่ะปู่เดี๋ยวหนูเขียนแป๊บนึงเด้อ
เออ
เกียร์เขาน้องหมาได้แล้วบ่ครับปู่
มันเกียร์แล้วก็ต้มเหมือนมันนี่
เจ้าแม่กับฉันเพ่น
เออเออการเทียบ
เอา
เวลาก็ เดี๋ยวเราแปดเอามันดังแล้วเอา805ครับ306
ปูดังอีหลีปู805นะปูเนาะ
เออ
805กับ306บ่
แปด
805กับ306
เออกับ92
92นี่เป็นล่างหรือเป็นบนครับปู
92ล่างอย่างเดียวเพิ่นพูดถึงก้อนว่า
92นี่คือลงล่างอย่างเดียวเนาะ
เออ92ล่างอย่างเดียว
ค่ะ แล้วระวางไหนปูแล้วคือปูก็มั่นใจให้ลงล่างอย่างเดียวแท้
เออเรา ว่ากำปั้นกำปั้นสองกำปั้นกำปั้นเก้าเราว่า
กำปั้นสองกำปั้น
เออกำเก้าสองกำ เราว่าเลยว่าที่เอากำสองกำต่อทีแต่กระหูจักวิธีตีของเราแต่ว่า เลยตลอดถามเรานะว่ากำเก้าตีแล้วได้เนี่ยบ่ฮู้ได้ว่าสิได้แล้วแล้วว่า นี่ตั้งท่าหลายเก้ากำเก้ากำสองเทียนนี่ก็92ล่างอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบนบ่ต้องกลับเออว่า
อ๋อ
อย่างนี้ออกแค่ว่าอย่างนั้นว่าสิ
ออกแท้ลุงว่าเมื่อกี้นี่ก็สามตัวเนาะปู่เนาะ903 930เนาะปู่เนาะ
บาดนี้เฮ้ย เจ้าว่าขับมัน905มันดังเขาเก่า805ว่าอย่างนั้นว่าสิ
โอ้ยดังอีหลีปู่05ก็ไม่ไปขายเลยไหมค่ะ
ตอนนี้ก็เลยว่าเอา3306ว่าซั่นแล้วว่า
306น้ำ
บัดนี้พอจะเที่ยวปุ๊บเหมือนว่าฝันว่าเราไปกองสลากสารคามหมู่ได้บ่
โอ้ยออกที่สารคามที่งนนี่เนาะปู่เนาะ
ก็เราว่านั่นเห็นบ่ว่าซั่นอยู่ในกองสลากเนี่ยเราว่านี่ เราว่าผู้หญิงคู่หนึ่งผู้ชายคู่หนึ่งกำลังออกสลาก อยู่เห็นว่าซั่นออกสองคนเห็นสองคู่เนี่ย
ออก
ผู้หญิงคู่หนึ่งผู้ชายคู่หนึ่งออกกัน เป็นข้างล่างเนี่ย
จ้ะ
นี่หลอกอยู่หั่นละว่าเจ้าผู้คุณเจ้าว่าตัวไหนแต่ว่าเราเตียวว่าก็ได้เตียวซีซีก็ผ่านแล้วผู้หญิงน้ำตีเหลือกับหนึ่งหนึ่งเหมือนก็คู่หนึ่งคู่หนึ่งเนี่ย
ผู้หญิงคู่หนึ่งผู้ชายคู่หนึ่ง
ก็หนึ่งหนึ่งนี่
ไม่ใช่เบิ้ลบ่ปู่
ซีซีแล้ว
4455น้ำเนาะปู่เนาะ11บ่ปู่
ซีซีของนี่
11นี่บ้านนั้นเลขที่ออกตัวนี้ บัดนี้มีเลขหยังอีกค่ะปู่
นะ
มีเลขหยังอีกวันนี้หลังจากผู้จันทรมาบอกแล้วค่ะ
บ่มีแล้วก็มีแต่อันเรื่องที่ได้ไป
บ่ค่ะยันสี่ทิศเดี๋ยวปู่จับคู่ให้เลยก็ได้เนาะบ่ต้องวาดยันก็ได้เนาะ
ยันสี่ทิศนี่
ปู่จับคู่
ได้ มันเป็นวันพฤหัสมันออกวันพฤหัสนี่มันสิมี ทิศจันทร์อังคารพุธพฤหัส มันมี529ข้างเทิง
เดี๋ยวเด้อบ่ปู่หนูบ่วาดทิศดอกให้ปู่จับคู่มาเลยจ้ะ
จับคู่ได้จิ
จ้ะ
เอาจับคู่ให้กะ605
605บ่ค่ะ
605
605
สามตัวคู่เดียวบัดนี้กะเอาอีกคู่นึงกะบัดนี้สองตัวบัดนี้
ค่ะ
เอา92กับ97
92กับ97
ตัว FC ที่เที่ยวกะเอามันสิมีคู่ของมันก็มี5 9 529กับ307นี่ล่ะตัวเทิงตัวตารางมัน
ค่ะ
ตัวเทิงตัวล่างมันที่ แถวเทิงแถวล่างนะ
ค่ะปู่
มันก็จับอยู่หั่นละมันมีหกอยู่กลางๆนี่ จับอยู่หั่นละจับเป็นกันได้นะ 605นี่
ปูมักแห้งแล้วล่ะเลขผีครูจันทรนี่
เราโอ้ยเรากำบักหุ่งเนี่ยเราไปจับบักหุ่งเนี่ยบักหุ่งนี่มันจะออกคิดเลยฮะ
บอกค่ะยังบ่ได้ออกเลยอันบักฮุงนี่
ว้ายเราบอกเราเมื่อฝันตะโดนเราได้ฝันตะโดนเราได้ฝันตะ หลายเมื่อเราได้เนี่ยฝันว่าเมื่อเจ้าฝันนั่นว่าฝันว่าเราไปห้องที่สาราว่า สินหาแล้วก็ศูนย์หมดเลย เรื่องศูนย์หาแต่กลุ่มบาดนี้พอดีปุ๊บมาเชียงแล้ว เราว่าบุคคลเหลียงหรือเมื่อเรื่องเหลียงแม่บุคคลพันเหลียงนี่ เราเมื่อยี่พอดีแล้วไปกำแล้วเราก็ลูกแล้วก็กำแล้วก็ลูกแล้วเลยถามว่าเลขตัวไหนแล้วเลยว่า905กับ92ล้างว่าสิละ
905
เจ้าเน้นล่างอย่างเดียวมัน 905 ว่าบุคคลมันเมื่อหานี่ลูกยี่หนีว่าสั่น
โอ้ยทำออกอีหลี ก็บ่ได้แล้วเนาะ บักฮุงเนาะฮุงกับเก้าเนาะ
05 05มาแห้ง05นี่ของเรามาแห้งขนาดนี้
อันเบิดแล้วปูไปสิซื้อได้
อันหมดเลยหอดอันหอดบ่ขายคนละ
เอาขายเลย
บ่ได้หมอย่านหลาย
อันนี้ละออก92 97นี่ก็ได้ปะ ค่ะ
นั่นแหละ
สั่งโทรมาหาเรา บอกว่าลงไปในบ้าน <laughs> สายสอนค่ะปูสั่งโทรมา ปูเอาปูมั่นใจตัวใดที่สุดค่ะปูหลังจากที่เลขระหว่างเลขยันสี่ทิศแล้วกับผีคู่จันท่อนไปกองฉลากนี่ค่ะปู
มันเข้ากันหมดเลยตึ้งนี่แล้ว805 306ไปนี่แหละ
ค่ะ แต่ว่าหนูว่าปูหนูมักตัวใดหนูมัก11กับ92แม่ปู
ก็92นี่แหละ
เนาะ ค่ะ ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะมันปูใกล้สิฉันเป็นโอ้ของเธอ3 โมงเนาะปู
3 โมง
มี
ฉันเจ้าแล้วนะ
อ๋อน้องแมวน้องหยังบ่ได้มาเฮ็ดแม่นบ่ค่ะปู
เราแนวก็ได้90
นั่น
905กับ92แหละ
นั่นเห็นบ่ น้องแมวเดี๋ยวเด้อ905กับ92มาตรงกันบ่เลยตัวนี้ปู
ตรงกันแล้วอันนี้ก็ได้ อัน311กับ05ที่ละตัวนึงน้องแมว
311กับ0นี่11นี่31กับมาแห้งเด้องวดนี้ นี่เอาบาท เบิดแล้วมันบ่ค่ะปูเลขเฮาเนี่ย
เดี๋ยวเราไป
ฮัลโหลค่ะ ปูเบิดแล้วมันบ่ค่ะนี่เลขเฮาเนี่ย ปู่ขา
เออ
ปู่ได้ยินบ่นี่จ้า
เย็นอยู่
เอาบัดนี้เบิดแล้วเนาะเลขเฮาเนาะ
เออเมื่อไหร่
เอาบัดนี้
นี่เนี่ยอย่างนี้ผมรถ92ผมได้ออกแค่ได้92
ออกแท้แน่นอน
เออผมเท่านี้กะโอนว่ามันผิดเล่าว่าแน่นอนแล้ว905วันนี้ล่างก็ออก92ถึงฟังเดียว905นะ
เออตีๆเลยเนาะปู่เนาะ
เออที่เลย
ดังระเบิดเถิดเทิงเลยแหล้ว
เออ
ดีพอดีแล้วมากองสลากความเด็ดรอบนี้มาออกอยู่ทินแล้วดิรอบนี้
เออกินไปเลยพูดแต่ต้น
จ้ากิน
ว่าอยู่ที่เนี่ย905
เออ
เก้าโอ้
ออกใกล้ปูป่ะค่ะมองที่ออกเลขนี่ใกล้ปูป่ะ
เออมันก็อยู่อำเภอก็พูดแล้วอำเภอมันก็ไกลตัวลูกมาสี่ห้าสิบหกสิบสี่ไกลอยู่
ปูเขาว่าไป ปูไปป่ะนี่
เออ
เอาวันนี้ก็จะรบกวนปูแค่นี้ปูให้พร FC เนี่ยค่ะปูงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี่เพิ่นรวยๆเฮงๆนั่นนี่
ใจบุญพารวยบุญนำใจบุญนำโชค
ค่ะ แล้วก็คนนำโชค
คนนำโชคเด้อ
ค่ะ
FC คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อนะครับให้โชคโชคคนหมันลำดับเรื่อยๆวันที่ 1มาออกกินปูสารคามกับพระเยซูจันทร
เพราะว่า
มีโชคมีลาภลำมีรวยมีเงินเงินเงินไหนมีคนมีคนเยอะเลยมีโรคมีภัยแต่ก็
ค่ะ
จะต้นที่ไหนก็แก้ให้
ค่ะ
จะได้พรจะได้พร
ค่ะขอบคุณปูหลายๆค่ะ
เออจะได้